การตัดต่อวิดีโอแบบเป๊ะๆง่ายๆ ทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ
Light me up inside like the fourth of July. Whenever you're around, I always seem to smile, and people ask me how.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Let's See by วนิดานะคะ วันนี้เราก็มีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากค่ะ เกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอแต่ละวิดีโอยังไงให้ออกมาเป๊ะๆนะคะ ตัดตรงที่เราอยากจะให้ตัดพอดีพอดีเลย มีเคล็ดลับดีๆไม่ยากมาฝากเช่นเคยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ เราก็เข้ามาตรงแอปพลิเคชัน KineMaster ที่เราได้ดาวน์โหลดไว้เลยนะคะ ก็คลิกบวกตรงกลางปุ่มสีแดงใหญ่ๆเลยค่ะ เราก็เลือก สิบหกต่อเก้า นะคะ หัวข้อแรกเลยค่ะ คลิกลงไปเลยค่ะ ภาพของเราจะได้ออกมาสวยๆเต็มหน้าจอแนวนอนนะคะ แล้วก็คลิก Media อีกรอบหนึ่งค่ะ ตรงข้างขวานะคะ เขาก็จะพาเรามาสู่หน้านี้นะคะ ก็จะมีวิดีโอแล้วก็รูปภาพ ก็จะมีทั้งที่ติดมากับแอปพลิเคชัน แล้วก็อยู่ในอัลบั้ม ก็คือจากที่เป็นอัลบั้มรูปภาพของเรานะคะ เราก็เลือกตรงวิดีโอค่ะ วันนี้เราจะเอาวิดีโอที่เขาเราได้ดาวน์โหลดมานะคะ ก็เลือกไปเลยค่ะ หนึ่งวิดีโอนะคะ ที่เราจะทำการแก้ไขนะคะ พอเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็คลิกถูกตรงมุมขวาข้างบนเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เราก็ได้วิดีโอที่เราจะทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพาเรามาสู่หน้านี้เลยค่ะ หลังจากที่เราคลิกถูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นการวิดีโอที่ต้องการแก้ไขอยู่บรรทัดล่างนะคะ แล้วก็เลื่อนมาตรงจุดที่เราจะทำการแก้ไข แล้วก็คลิกตรงวิดีโอด้านล่างหนึ่งทีนะคะ ทำให้เป็นสีเหลืองนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเห็นอุปกรณ์ในการแก้ไขขึ้นมาตรงมุมขวาด้านบนนะคะ ปกติเนี่ยเราจะใช้การแบบเลื่อนหัวเลื่อนท้าย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้จบตรงนี้ เลื่อนเข้าเลื่อนออกประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าเราอยากจะทำการแบบแก้ไขอะนะคะ แต่ว่าบางทีอะมันก็จะเกิดปัญหาแบบว่ามันไม่ค่อยแบบเป๊ะตามที่เราต้องการอยากจะให้มันจบหรือว่าจุดเริ่มต้นอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเห็นกรรไกรด้านบนใช่ไหมคะ ตรงด้านขวานะคะ เครื่องมืออันแรกเลยค่ะ แล้วก็คลิกตรงกรรไกรได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกตรงเส้นสีแดงข้างล่างนะคะ ดูว่าเราจะตัดส่วนไหนออกนะคะ สมมติว่าตอนนี้วิดีโอของเรายาวเต็มเลยค่ะ เราไม่ เราไม่อยากได้ส่วนเริ่มต้นน่ะนะคะ เราก็คลิกกรรไกรค่ะ ก็จะเห็นตัวเลือกออกมานะคะ ตัวเลือก อ่า แรกนะคะ ก็คือจะตัดทางด้านซ้ายออก หรือว่าตัดทางด้านขวาออก ก็ต้องอ่านให้ดูดีๆก่อนนะคะ เราก็คลิกได้เลยค่ะ ตามที่เราอยากจะตัดนะคะ เราไม่ต้องมาเสียเวลาเลื่อนหัวเลื่อนท้ายตรงสีเหลืองๆนะคะ เราสามารถตัดออกได้เลยนะคะ เลื่อนแล้วก็ตัดหลังจากสีแดงใช่ไหมคะ อันนี้บรรทัดที่สองก็คือตัดด้านขวาจากสีแดงออกนะคะ เราก็จะได้วิดีโอที่เรา ตามจำนวนที่เราอยากให้เล่นนะคะ ไม่ได้ยาวหรือว่าไม่ได้สั้นหรือว่าตัดช่วงที่เราไม่ต้องการออกไปได้เลย หลังจากนั้นเราก็เล่นดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่พอใจนะคะ เราก็คลิกตรงวิดีโออีกรอบหนึ่งนะคะ ให้เป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดูเส้นสีแดงนะคะ เส้นสีแดงก็คือจะเป็นตัวกำหนดว่าเราอยากจะตัดเพิ่มตรงไหนอีกนะคะ แล้วก็คลิกตรงกรรไกรอีกรอบหนึ่งค่ะ เราจะตัดทางด้านขวาออกอีกนิดนึงนะคะ บรรทัดที่สองค่ะ ตัดทางด้านขวาออก ก็คลิกบรรทัดที่สองไปเลยนะคะ ตรงด้านขวา เขาก็จะตัดให้เราเป๊ะๆแบบนี้เลยค่ะ เราไม่ต้องมาเสียเวลาเลื่อนหัวเลื่อนท้ายตรงสีเหลืองนะคะ หลังจากนั้นก็ลองเล่นดูนะคะ ว่าแบบช่วงเวลาที่เล่นนะเหมาะกับที่เราอยากให้เป็นหรือยังนะคะ หลังจากนั้นก็คลิกส่งออกทางด้านมุมบนขวาเลยค่ะ หลังจากที่เราพอใจแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าคลิกมุมขวาบนเขาก็จะพามาสู่หน้านี้เลยค่ะ ค่ะ และนั่นก็ทำให้การตัดต่อของเราง่ายขึ้นเลยใช่ไหมคะ ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ถ้าหากมีข้อสงสัยหรือว่าติดขัดตรงไหนก็ฝากคำถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ แล้วเราก็จะเข้ามาตอบให้ วันนี้ขอบคุณมากๆที่มารับชมนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา วันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ